ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงแม่ทำเบาไม่ต้องเกรงครับทำจมูกดีๆนะหายใจลึกๆไม่เป็นไรลูกนิดเดียว กลัวเหรอลูก ไม่กลัวลูกเกรงขาด้วย
ครับวันนี้ครับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับก็ โดย มีการตรวจสอบ เช็ค โควิด เบื้องต้นนะครับโดยใช้ ATK ซึ่งโรงเรียนได้จัดซื้อแล้วก็ให้นักเรียนตรวจสอบ เป็นพี่เลี้ยงนะโดยงานอนามัยแล้วก็จะมีนักเรียน รุ่นพี่ก็เป็นการฝึกมาแล้วแล้วก็มีการตรวจให้นักเรียนรุ่นน้องนะครับแล้วก็นักเรียนคนอื่นครับที่ยังไม่มีทักษะนะครับตอนนี้ก็เข้าแถวตรวจประมาณ 500-600 คนนะครับวันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ เพื่อวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมนะครับเราตรวจมา2 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกวันที่ 21 เนาะ 21 22 21 นะครับวันนี้วันที่ 24 ก็ห่าง 3-4 วันเราก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งวันนี้ นักเรียนก็มารับเอกสารมาลงชื่อนะครับ แล้วก็รับตรวจแล้วก็ไป ที่รุ่นพี่ตรวจให้นะครับเราไปดูนะครับ
โอเคนะแบบนี้น่ะ ยังซ้อมมาเดินน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล เป็นไรลูกครูเขาทำเบามือ วันนั้นน่ะแรง
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูกเจ็บไหม หรือว่าเหมือนกับคุณหมอมาทำให้ไหมคล้ายๆกันไหม คันๆนะเขาบอกว่าอีกนานไม่จะรู้ผล ให้รอฟังผลว่ามันขีดมันจะขึ้นใช่ไหมถ้า1 ขีดแสดงว่า ไม่มีติดเชื้อโควิดเนาะแต่ถ้า2 ขีดติดไหม ครับอันนี้ก็ โอเคเรียบร้อยดีเนาะครับขอบใจมากลูกโอเคครับมาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับนักเรียนก็ทยอยมาครับแต่เช้าวันนี้ประมาณเวลา 7 นาฬิกากว่าๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องเอาผมก็ได้
ครูไม่เคยว่าอะไรเธอนะ
นะคะ หายใจลึกๆนะคะ
<laughs>
เจ็บไหมคะน้ำตาเล็ดหรือยัง
ไม่เจ็บ
เอาไหม นะคะนิดนึงนะลูกนะหายใจลึกๆโอเคเดี๋ยวนะคะลูกนะ
อยู่นู่นผลอยู่นู่น
ห้องไหน
หลังจากที่ เช็คแล้วก็มาลงชื่อว่าตรวจแล้วนะ
ลงยัง
แล้วเด็กครูยอดเท่าไหร่เด็กเท่าไหร่นะ
ประมาณพันวันนี้
วันนี้ประมาณพัน ครูก็ทั้งหมดเนาะ 150 คน
ครูก็ประมาณครูก็เกือบ 200 191 ครูอะครูลูกจ้างอ่ะ109
ร้อยเกือบ200 ครับ
เลขเวลา 57.55
อ่ะให้ดูก็ได้
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เงยหน้านิดนึงหน้าดูตรงๆนะคะหายใจลึกๆโอเคเงยหน้าอีกนิดนึงโอเค จะมีเวลาอยู่ค่ะว่า10 ถึง 15 นาทีทีนี้เด็กเขาจะเดินเขาจะมาดูผลแบบนี้
เอาบอกเด็กด้วยเนาะให้เด็กมาดูผล มีแต่ขีดเดียวนะครับตอนนี้ลูก มี2ขีดบ้างไหมลูก
เอาฝั่งเดียวตอนนี้มีอยู่คนหนึงจะต้อง test ใหม่อีกรอบนึงค่ะ
อ๋อครับ ครับก็ตอนนี้ก็นักเรียนก็ทยอยกันตรวจนะครับก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับก็ มันอาจจะมีลางๆนะเพราะมีการตรวจใหม่เรื่อยๆนะครับ เป็นการปกติดีบางคนก็รับไปตรวจเองในห้องนะครับ ก็เรียนรู้ทักษะมาสอบถามทำยังไงเขาก็จะมีสลากบอก ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ